สวัสดีค่ะพิญญาจากครัวปันสุขนะคะ เดี๋ยวเช้านี้จะนำเสนอเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ Honey Strawberry นะคะ วัตถุดิบวันนี้นะคะ 1 ค่ะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ 2 สตรอเบอรี่เข้มข้น 30 ml นะคะ แล้วก็ 3 น้ำร้อน 150 ml ค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ เรานำเอาน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในน้ำร้อนนะคะ เพื่อทำให้เกิดความหวานตามธรรมชาตินะคะ สรรพคุณของน้ำผึ้งค่ะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ช่วยในระบบของการนอนได้อย่างหลับสนิท แล้วก็ช่วยลดอาการเสมหะนะคะ แล้วเราตามด้วยน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นค่ะ จะกลายเป็นเครื่องดื่มออกแนวเป็นสีชมพู แล้วก็มีสีเหลืองของน้ำผึ้งนะคะ สีสันสวยงามสดใสค่ะ เทใส่ลงไปในภาชนะที่เราพร้อมเสิร์ฟ เพียงแค่นี้นะคะ และเราก็นำมาตกแต่งด้วยลูกเชอรี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เครื่องดื่ม Honey Strawberry ค่ะ อีกหนึ่งเครื่องดื่มสุขภาพจากครัวปันสุข ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ